สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างบอมนะครับ วันนี้ก็มีงานกฐินนะครับที่บ้านนะครับ วันนี้ก็มีสาวๆมาช่วยงานนะครับ สาวๆนะครับ แต่ละคนนะ อันนี้
โสด
คนไหนโสดยกมือขึ้น คนไหนโสดยกมือขึ้น <laughs> ดูแล้วไม่น่าจะใช่ <laughs> คนข้างหลังอะดูแล้วไม่น่าจะใช่คนข้างหลังอะ ดูแล้วไม่น่าจะใช่ อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
อันนี้เสิร์ฟน้ำค่ะ
เสิร์ฟน้ำอะไรครับมีอะไร
ให้คุณยาย มีไมโลแล้วก็มีกาแฟ
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ไมโล กาแฟ เอสเพรสโซ่
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เอสเปรสโซ่ โรบัสต้า
โรบัสต้า เดี๋ยวจะลง YouTube ให้
ถ่ายให้ ผอม
โอ้ยถ่ายให้ผอมๆมันจะผอมได้ไงวะ
ๆเก็บพุงอ่ะ
ถ้าเวลาจะไลฟ์สดอะมองด้วยเก็บไม่ทันเลย
เออ ไม่ได้ไลฟ์สด
เอาไปแต่งก่อนเด้อ
เอาฝั่งนี้ทำอะไรกันเนี่ย ฝั่งนี้ทำอะไรกันเนี่ย เออ สาวๆสวยๆนะครับ มาช่วยงานกฐินนะครับ กำลังชงกาแฟนะครับ ชงกาแฟกินตอนนี้ก็ไม่ต้องนอนแล้วคืนนี้ <laughs> คืนนี้ไม่ต้องนอนแล้ว เอา อีไม่รู้จักยูทูบเบอร์บ่ <laughs> โอ้ ทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับ